คุณเชื่อไหมว่า แค่เส้นด้ายเล็กๆ เส้นหนึ่ง อาจผูกชีวิตคุณไว้กับความตายได้ตลอดกาล เรื่องด้ายแดงผูกตาย ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งติดชายป่าทางภาคเหนือ มีหมอผีชื่อขุนคำแก่เฒ่า แต่ยังมีคนเกรงกลัว เพราะว่ากันว่าเขาเล่นของหนัก โดยเฉพาะของผูกดวง วันหนึ่ง มีหญิงสาวหน้าตาดีจากตัวอำเภอ ชื่อมณี เดินทางมาหาขุนคำถึงในป่า เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น บอกว่าคนรักของเธอจะไปแต่งกับหญิงอื่น เธออยากผูกดวงให้เขากลับมา ขุนคำมองเธอครู่หนึ่ง ก็จะตอบสั้นๆว่า มันต้องใช้ของแรง คืนต่อมา ขุนคำไปที่วัดร้างท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นเพิ่งฝังศพเด็กชายวัย7 ขวบ ที่ตายโหงเพราะรถชน ขุนคำแอบขุดศพขึ้นกลางดึก แล้วใช้มีดผ่าคอเด็กเบาๆ เพื่อนำด้ายแดงจากศพ ซึ่งเป็นไหมเส้นเล็กๆ ที่ผูกอยู่ตอนเผาศพ แล้วนำกลับมาทำพิธี เขาพันด้ายแดงเส้นนั้นไว้รอบหัวแม่มือของหญิงสาว พร้อมบริกรรมคาถาเรียกดวงวิญญาณ วิญญาณเด็กชายที่ยังไม่ไปไหน ให้มาช่วยผูกดวงชายหนุ่มให้รักเธอคนเดียว หลังพิธีเสร็จมณีกลับไปด้วยแววตาหวัง และมันก็ได้ผล ชายหนุ่มที่เคยตีตัวออกห่าง กลับมาตามง้อเธอในไม่กี่วัน เหมือนต้องมนต์รักไม่มีสาเหตุ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้น ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น มณีเริ่มเห็นเด็กชายหน้าซีด เดินตามเธออยู่ในกระจกบานใหญ่ ทั้งที่รอบตัวไม่มีใคร เสียงฝีเท้าเล็กๆ เดินวนในบ้านตอนตี 3 เสียงหัวเราะค่อยๆ ดังขึ้นทุกคืน และเสื้อผ้าในตู้เริ่มมีกลิ่นเหม็นสาบของดินเปียก เมื่อเธอกลับไปหาขุนคำอีกครั้ง บ้านหมอผีหลังนั้นกลับถูกปิดตาย และชาวบ้านบอกว่า ขุนคำตายเมื่อ3 วันก่อน แขวนคอตัวเองกับเชือกแดงในห้องพิธี สิ่งสุดท้ายที่ชาวบ้านเล่าต่อกันก็คือ ก่อนที่ศพขุนคำจะเย็นตัวลง มีคนเห็นเงาเด็กชาย ยืนอยู่ปลายเท้าศพ มองขึ้นไปแล้วยิ้ม มือของเด็กคนนั้นยังจับปลายด้ายแดงเส้นเดียวกันอยู่ ความรักไม่ใช่สิ่งที่ควรได้มาด้วยการบังคับ คนบางคนพยายามจะครอบครองหัวใจใครบางคน ด้วยของขลังหรือเวทมนต์ แต่ลืมไปว่า สิ่งที่ได้มาด้วยความผิดธรรมชาติ มักจะแลกมาด้วยราคาที่น่ากลัวเสมอ เพราะความรักที่ฝืนผูกไว้ด้วยแรงอาฆาต วันหนึ่งอาจกลายเป็นความตาย ที่คลี่คลายไม่ออก แม้แต่ด้ายเส้นเดียวก็เถอะ ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเสียงกระซิบ ขอบคุณครับ